ครับ โอ้ย อุ๊ย อุ๊ยกัดวะ นี่ครับเหยื่อยากุซ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาตกปลาที่ชะอำหน้าศาลครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอุ้ยเจอพอดีเลยครับปลากระพงครับนี่
ดีเลยครับปลากระพงครับนี่
เจอพอดีเลยครับปลากระพงครับนี่ ปลากระพงไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วครับ โอ้ยปลากระพงปลากระพงสวัสดีครับ วันนี้เรามาใช้เหยื่อยากุซ่าครับ20 กรัม เกมไมโครจิ๊กครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าเราจะได้ปลาอะไรมั่งวันนี้เพื่อนๆเนื่องจากผมไม่ได้มาตกปลาเกือบเดือนครับแต่เมื่อกี้ปลากระพงตัวสวยมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวชมผลงานกันครับ น่าจะมีผลงานนะไม่ได้ตกปลานานมากน้ำมันไม่ค่อยดีด้วยดูดิ มันออกเหลืองๆครับเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องมาวัดดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรมั่งวันนี้หลักๆเลยขอปลาสักตัวสองตัวพอแล้ววันนี้ปลากุเลาแบบไซส์สวยๆเลยนะเพื่อนๆ โอเคครับเจอกันครับ โอ้ยตะกี้ปลากระพงตัวสวยมากเลยครับมันว่ายผ่านไป ปลากระพงปลากระพง แต่ไม่กัดเหยื่อครับ ถ้าว่ายแบบเนี้ย น้ำมันไม่ดีครับออกเหลืองๆ จะมีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาวัดกันฮะโอ้ยเล้งไอ้เล้งไอ้เล้ง นี่ปั่นดูดิมันจะกัดไหมไอ้เล้ง ไม่ทันอะ ไม่ทันไปละ ลอกต้องล้างแล้วครับนี่เริ่มมีเสียงแล้วลอกผม ใช้อย่างเดียวครับ ไม่ค่อยได้ล้าง นี่ครับ นี่แน่ น้ำไม่ค่อยดีครับฝนทำท่าจะตกด้วย วันนี้มาฟิตวันครับ แต่เราก็มาวัดกันนะฮะเราจะได้ปลาอะไรบ้างวันนี้หลักๆแล้วที่นี่ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลากุเลาครับ แต่ขอปลากุเลาตัวไซส์สวยๆหน่อยแล้วกัน วันนี้ เนื่องจากไม่ได้มาตกปลาเกือบเดือนนะ เดือนฟ้าครับ โอ้โห สเต็ปง่ายๆเลยครับผมอะไรเยอะถึงเพิ่มก็เคาะ1 2 3เคาะไปเรื่อยๆครับเบาๆ1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆครับ มีตัวเดี๋ยวก็โดนครับ มาแล้ว ทื่อๆนะครับตัวนี้ ปลาอะไรครับเนี่ย กุเลาแหละ งานเนี้ย มาทื่อๆด้วยครับตัวนี้ โอ้กดหนักช่วงปลายครับ มาทื่อๆครับสู้น้ำเหมือนกันนะ ขอดูหน้าหน่อย อ๋อกุเลาครับ โอ้กุเลาตัวสวยอีกแล้วครับ โอ้ย ตัวสวยครับตัวนี้ โอ้โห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  ตัวนี้ตัวสวยครับ เดี๋ยวครับ1 2 3ตัวสวยกว่าเดิมอีกครับตัวนี้ โอ้โห ตัวเหลืองเลยตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์เลยโหดูดิเทียบกับรองเท้าผมก็ได้ นี่นี่นี่โอ้โหเป็นไงครับ สวยครับสวยสวยสวย โอเคครับ ตัวนี้มีไซส์แน่ครับ ปลาหรือหิน โหจะเป็นหินนะ โอ้ปลา แหม่ มาครับ ตัวที่3เราจะได้ไหมครับเพื่อนๆโอ้โถเราก็นึกว่าปลาใหญ่ครับ เกี่ยวห่างมาเลยครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆนี่ไอ้จวดครับเพื่อน นี่ครับเราล่อมาเลยครับ นี่โอ้โหเวอร์เลยปลากระพง เนาะเพื่อนๆ ปลากระพงโหเวอร์เลยอะ อยู่นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไม่รู้มันจะกัดไปโคจิกหรือเปล่านะผมจะตามมันไป หัวเวอร์เลยอะ ปลากระพงหัวเวอร์ ทันหรือเปล่า นี่นี่อยู่นี่เพื่อน เพื่อนอยู่นี่ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยกัดไว้เพื่อนเพื่อน โอ๊ย กัดหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆมาวัดกันนี่นี่อยู่นี่ เฮียไม่กัด ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ปลากระพงหูเวอร์ สวยๆด้วยนะ แหม อะไรครับเนี่ย กัดทีเผลอด้วยโห กัดทีเผลอด้วยครับ ผู้หลุด โอ้ย กัดทีเผลอด้วยหลุด <coughs> โอ้ย จะเห็นหน้าปลาอยู่แล้วเพื่อนๆ หลุดครับ เฮ้ยโหเนี่ยได้เก็ตเลยเนี่ย จะรออยู่แล้ว มาแล้วครับ หลังจากตะกี้หลุดไป <coughs> ไม่เห็นหน้ามานานแล้วปลากุเลาอะ ไม่ได้ตกปลาไปเป็นเดือนครับ เปิดหน่อยเปิดหน่อย เดี๋ยว โอ้โห มาแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ได้ตกปลานานครับเพื่อนๆเหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อยากุซ่า20 กรัมครับสีเขียว โอ้ไม่เห็นตัวเลย โอ้ใสสวยครับ 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ ใสสวยครับนี่ครับเหยื่อยากุซ่าครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ ฝนจะตกครับเพื่อนๆ โอ้โหท้องฟ้า มืดครึ้มฝูงลูกปลาตัวน้อย ฝูงลูกปลาเพียบตัวน้อยๆ ปลาใหญ่เราหายไปแล้วครับ โอ้โหลม ไปเพื่อนๆพอละ วันนี้ได้3 ตัว โอ้ดีนะไม่แห้วครับเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันใหม่ นี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็ เหยื่อกุซ่าครับ20 กรัมสีเขียว